หมายเลขสองนี่คุณคุณหน้าคุณตาดีคุณว่าเขาเป็นใคร
ผมรู้จักครับรู้สึกว่าชื่อพี่เอกใช่ไหมครับพี่
ครับ ครับ
ผมว่าพี่เอกจะเป็นสปากระเป๋าก็ได้ครับ
ปากกระเป๋า
ล็อก ล็อกหลบไงฮะ
หมายเลขสองคุณคือใคร
ผมนี่แหละครับชักว่าวโชว์ฝรั่งมาแล้วทั่วโลกครับ
พี่เอก ถ้าเดิมผมทราบพี่เอกคุณเป็นพิธีกรแฟนพันธุ์แท้อยู่ช่วงหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วคุณก็เป็นพิธีกรในรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับกีฬา
ใช่ใช่คือแฟนพันธุ์แท้
ใช่ครับ
เป็นพิธีกรแฟนพันธุ์แท้
เออใช่
คุณเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของ
ฟุตบอลโลกครับ
ฟุตบอลโลก
เออ ใช่
แล้วเกี่ยวกับการไปชักว่าวโชว์ทั่วโลกนี่คือยังไงฮะ
จริงๆเรื่องชักว่าวเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าสมัยถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยครับก็คือจะเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็เป็นแชมป์จากสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับหลายปีติดต่อกันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ฮะ
สนามหลวง
เป็นทีมที่เท่าทำการแข่งขันแต่เวลาเราไปโชว์กับ ต่างประเทศในเทศกาลว่าวนานาชาติก็จะไปโชว์ในนาม Thai Kite Heritage Group ซึ่งเป็นกลุ่มของคนไทยที่เอาศิลปะว่าวไทยจุฬาปักเป้าไปโชว์ฝรั่งทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่รู้ไหมครับว่าพี่เป็นคนที่เท่มาก
ฮะ
เวลามีคนเดินมาถามว่ามีอะไรที่ภูมิใจบ้าง ผมชักว่าวมาแล้วทั่วโลกครับ เท่นะ
เวลาผมไปดูบอลผมก็ชักว่าวทั่วโลกด้วยครับ
เออ ดีดีเลยฮะประเทศไหนที่พี่เอกไปโชว์มาแล้วบ้างครับยกตัวอย่างเช่น
ก็มีฝรั่งเศสมีห้าครั้งนะครับ
ครับ
ครับมีอังกฤษมีฮอลแลนด์ครับอิตาลีแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็
โอ้ ว้าว ว้าว
มีอังกฤษนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับคือหลายๆประเทศเขาจะเชิญเรามาตลอดเวลาแล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาแล้วก็มีสปอนเซอร์สนับสนุนไปกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่
ครับ
อ๋อคุณคัตโตะฮะคุณไม่ต้องลำบากชักว่าวโชว์ทั่วโลกแล้วฮะ ธดาก็พอ <laughs> นี่แหละฮะความภูมิใจของคนไทยนะฮะนำศิลปะของเรานะฮะไปลอยล่องอยู่บนฟากฟ้าทั่วโลกเลยฮะชักว่าวโชว์ทั่วโลก